ครูบอกว่าเอาชื่อวันนี้เอาชื่อตัวเองไงลูกมบคือใครคะ อ่ะครูรอนะลูกรอห้าทีแล้วเราจะเริ่มเล่นกันนะคะเด็กๆเข้ามาเร็วๆลูก
เรียนได้ยินเสียงไหมคะ
เด็กเด็ก
ได้ยินของอาจารย์
เด็ก ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินเสียงมินไหม เราคุยแล้ว
ที Teacher มิ้นไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
อ๋อ ขอโทษค่ะหนูลืมเปิดไมค์ <laughs> ขอโทษค่ะ หนูก็ว่าได้ยินเสียงพี่เหมาเรียกหนูอยู่ขอโทษค่ะขอโทษ เด็กๆได้รหัสเข้าเกมยัง นี่ค่ะนี่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เอาชื่อเด็กๆเอาเอา ครูจะบอกว่าวันนี้ขอเป็นชื่อตัวเองได้ไหมคะชื่อตัวเอง แต่ถ้าเกิดตั้งไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะมา เดี๋ยวหมดเวลาก่อนลูกเราต้องรีบเล่น ตอนนี้ได้ยินเสียงครูเนาะ
ได้ยินค่ะใส่ชื่อเล่นแทนได้ไหมคะ
โอเค เมื่อกี้โทษทีลูกครูไม่ได้มองเลยครูไม่ได้เปิดไมค์ขอโทษนะคะ
ใส่ชื่อเล่นแทนได้ไหม
ได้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 เอาชื่อมา เอางี้มันมีสองเกมเกมแรกเอาเท่าที่สะดวกค่ะหนูเอาชื่อ ตั้งเข้ามาลูก เด็กๆทำไมเข้ามาช้าจังสองคนเมื่อก่อนหนูเร็วกว่านี้นะอ่ะโอเค ง่วงนอน เรียนครึ่งวันยังง่วงอยู่เหรอคะ
อาจารย์ค่ะเล่นด้วยกันได้
อะไรคะมุกว่าไงลูก อ่ะครูเปิดเพลงเบาๆหน่อยจะได้ยินเสียงดูอ่ะว่ามา โอเคอ่ะเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเกมต่อไปขอเป็นชื่อตัวเองนะคะ นักเรียนขอสักอย่างน้อยสักสิบคนขึ้นไปเนาะไม่งั้นที่เหลือก็ไม่มีส่วนร่วมนะคะ
เอาเอาชื่อเล่นได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ใส่เข้ามาเลยลูก เด็กๆคะทำไมไม่เข้ามาคะเร็ว เข้ามาหกคนเอง ไหนขอดูหน่อยเนี่ยวันนี้มาเรียนตั้งหลายคนแน่ มาเล่นด้วยกันเร็วไม่งั้นเบื่อนะนั่งดูเฉยๆง่วงนอนนะคะ อ่ะโอเคพลอยน่ารักมากอ่ะมาละเจ็ด ขอสักสิบคนได้ไหมอย่างน้อยสิบคนเนาะ อ่ะไม่บอกหรอกอ่ะแปดละแปดละค่ะ อ่ะแปดคนแล้วนะคะ เก้าแล้วเอาเดียเดียโอเคค่ะ เดี๋ยวครูขอสักอย่างน้อยสิบคนนะคะแล้วเล่นเลยเนาะเพราะว่ามันมีสองเกมเดี๋ยวเกมจะไม่ได้เล่นนะคะ อีกเกมเป็นประโยคค่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็น อ่าเป็นคำศัพท์ก่อนอ่ะขออีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่งแล้วเล่นเลยลูก อ่ะสิบคนแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวที่เหลือเล่นเกมต่อไปนะคะงั้นเริ่มเล่นเริ่มเล่นเกมแรกนะคะเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนอ่ะ มาเริ่มค่ะเริ่มเริ่มเลยนะคะ อ่ะมาดูมาดูคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะดูว่าตัวเองจำได้จำศัพท์ได้หรือยังนะคะ โอเคอ่ะ มา มาดูกัน อ่ะข้อใดแปลว่าสูงค่ะสูงศัพท์คำที่หนึ่งลองดูว่าจำได้หรือยังอ่ะ มีสามคำเลือกได้เลย เปิดเพลงเบาๆหน่อย โอ้โห จำไม่ได้เหรอลูกข้อหนึ่งคำว่าสูงคืออะไรคะจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมคะอ่ะเกาอ่ะดูครูเปิดสไลด์ดูด้วยคำแรกจำเลยนะคะเกานะคะแปลว่าสูงเกาเกานะคะคำที่หนึ่งนะคะอ่ะมาดูมาดูลำดับที่กันค่ะลำดับที่นะคะอ่ะเจ้าฉลามที่หนึ่งไม่บอกหรอกที่สองมบที่สามสเต็กเลยที่สี่แล้วก็มีพลอยด้วยค่ะที่ห้าอ่ะข้อต่อไปค่ะอ่ะ ค่อยๆจำค่อยๆจำไปไม่เป็นไร ข้อนี้ก็เป็นคำตรงข้ามค่ะเตี้ยสูงคือเกาแล้วเตี้ยคืออะไรลองดูสิคะ โอเคอ่ะอ่ะเริ่มเริ่มตอบได้ถูกขึ้นเยอะขึ้นนะคะคำว่าเตี้ยนะคะก็คือคำนี้ค่ะอ่ะคำว่าเตี้ยก็คือคำว่าอ่ายนั่นเองนะคะอ่ายยังไม่อยู่ในหน้านี้อ่ายนะคะ แป๊บนึงนะลูกอ่าย นี่คำนี้นะคะอ่ายอ่ายแปลว่าเตี้ยนะคะเตี้ยอ่ะมาดูลำดับที่กันค่ะ อ่ะลำที่เจ้าฉลามมบไม่บอกหรอกที่ เอ็ม นะคะจะโดเป็นแฟนกันนะคะอ่ะต่อไปค่ะคำต่อไป ข้อใดแปลว่าหนักค่ะอันนี้ออกสอบแน่นอนหนักนะคะอ่ะลองดู ลองเลือกเร็วลองหาเร็วคำไหนแปลว่าหนัก โอเคอ่ะคำว่าหนักอ่านว่ายังไงจำได้ไหมคะอ่านอ่านได้ไหมจงเพิ่นหาอ่านว่าจงนะคะจงแปลว่าหนักจงโอเค อ่ะ เจ้าฉลามยังคงเป็นที่หนึ่งนะคะไม่บอกหรอกมอบอ นะคะอ่ะต่อไปค่ะ วันนี้เสียงไม่มีเสียงกาฟิลช่วยครูตอบเลยค่ะกาฟิล ข้อใดแปลว่าเบาก็สลับกับจงถูกไหมคะ โอเคอ่ะคำว่าเบาอ่านว่ายังไงคะจำได้ไหมคะ
ง
อ่าเหินห่าวอะไรนะขอดังๆหน่อยลูก
ง
ชิงเก่งมากชิงนะคะชิงนะคะชิงแปลว่าเบาชิงอ่ะต่อไปค่ะ อ่ะโอเคอันนี้ครูเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังพลอยเก่งนะขึ้นมาเป็นที่สามนะเก่งมากค่ะ อ่ะประโยคต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปคือ คำว่าใหญ่หรือแปลว่าแก่ก็ได้ถ้าเปรียบเทียบเรื่องอายุค่ะอ่ะลองดูศัพท์คำนี้ดูจำได้ยัง อ่าโอเค คำว่าใหญ่หรือแปลถ้าเปรียบเทียบอายุก็คือแก่นั่นเองอ่านว่ายังไงคะ ต้าเหินเห่าต้านะคะต้าโอเคต่อไปค่ะ อ่า ศัพท์มีแค่สิบคำนะคะอีกอีกด้านอีกอีกสิบคำจะเป็นประโยคนะคะ อ่ะแปลว่าเด็ก หรือแปลว่าเล็กนั่นเองตรงข้ามกับคำว่าต้าเมื่อกี้ค่ะคำตรงข้าม โอเค อ่ะอ่านว่าไงคะคำว่าเล็กหรือคำว่าเด็กนั่นเองอ่านว่า
เดี๋ยว
小很好小โอเคต่อไปค่ะ อ่ะเหลืออีกกี่คำเดี๋ยวดูสิอ่ะเหลืออีกสี่ข้อนะคะเหลืออีกสี่คำ ข้อใดอันนี้เป็นหน่วยและลูกหน่วยวัดเซนติเมตรค่ะ คุ้นๆไหมคำว่าเซนติเมตรคืออะไรเซนติเมตร อ่ะเซนติเมตรคืออะไรคะกงอะไร โอ้อ่ะไม่เป็นไรมันมันจะสับสนอยู่สองคำนะคะกงอะไรคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแพรวาแว่วๆกงอะไรคะ กงเฟินกงเฟินจะมีคนที่สับสนไปตอบกงจินนะคะกงจินคือกิโลกรัมค่ะอ่ะส่วนคำนี้ซุยแปลว่าขวบหรือปีคงไม่สับสนเนาะอาจจะสับสนแค่สองคำนี้คำต่อไปคิดว่าน่าจะถูกนะคะ อ่ะมาดูกัน สามรู้สึกว่าอีกสามข้อเนาะ อ่ะมาเริ่มค่ะ กิโลกรัมค่ะ ถ้าเมื่อกี้ตอบผิดไปแล้วลองตอบใหม่นะคะรอบนี้อ่ะลองดูซิคำไหนแปลว่ากิโลกรัม เปิดเพลงเบาๆหน่อย กิโลกรัมคือคำไหนคะกิโลกรัม ถ้าคนที่ตอบผิดข้อเมื่อกี้ข้อนี้ควรตอบถูกนะคะ อ่ากิโลกรัมอ่าเห็นไหมรอบนี้ตอบถูกหมดเลยเก่งมากค่ะกิโลกรัมคืออะไรคะกงอะไรคะ
คง
เหินห่าวกงจินกงจินเก่งมากกงเฟินคืออะไรคะกงเฟินเมื่อกี้ เซนติเมตรแล้วก็ซุยก็คือขวบหรือปีอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อ่ะไป มีประโยคอีกเดี๋ยวต้องเร่งนิดนึง อ่ะขวบหรือปีค่ะเมื่อกี้ครูพูดสองรอบแล้วขวบหรือปีคือข้อไหน หน่วยของอายุขวบหรือปี โอเค อ่า อ่านว่าอะไรลูกขวบหรือปีอ่านว่า
对。
ซุยซุยนะคะซุยโอเค อ่ะ เหลือเหลืออีกคำหนึ่งประโยคเปรียบเทียบของเราต้องต้องมีคำนี้ค่ะขาดไม่ได้ อ่ะขวาเป็นไวยากรณ์ที่เราต้องเรียนค่ะไวยากรณ์ที่เราต้องเรียนกว่า คำไหนเอ่ยคำไหนแปลว่ากว่า ตายแล้วเหลือสิบนาที โอเค อ่ะเด็กๆคะ โอเคคำสุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ อ่ะคำว่ากว่าคืออะไรคะกว่า ปีนะคะปีอ่ะมาดูมาดูลำดับที่กันนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอที่หนึ่งที่สองที่สามบอกครูนะคะว่าใครใครเป็นใครบ้าง นะคะอ่ะดูทีละคนนะคะที่หนึ่งเจ้าฉลามคือใครคะ แพรวาอ่ะอันนี้พอจะเดาได้ที่สอง พี เอ็ม คือใครคะ พี เอ็ม พี เอ็ม คือใครลูก อ้าว สามไม่บอกหรอกคือใครคะ
เปิ้ลมุกหรือเปล่าคะเหล่าซือ
คะอะไรคะ
เปิ้ลมุกหรือเปล่าคะ
มุกเหรออ่ะเด็กๆคะ
เปิ้ลกับมุกหรือเปล่าคะเปิ้ลกับมุกอยู่ด้วยกัน
เอาเปิ้ลกับมุกอยู่ด้วยกันอ๋อเปิ้ลกับมุก พี กับ เอ็ม เด็กๆคะเนื่องจากเนื่องจากมันเหลือสิบนาทีเองแต่ขอเล่นอีกเกมหนึ่งนะคะอีกเกมหนึ่งขอให้ทุกคนเข้ามาแบบไวๆหน่อยนะลูกเข้ามาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะแป๊บนึงค่ะ
เราซื้อไม่สนใจให้ลำดับที่สี่บ้างเลยเหรอ
อ๋อเราที่สี่คือพลอยใช่ไหมใช่พลอยไหม
เปิ้ล เปิ้ลกับมุกค่ะ
เปิ้ลกับมุกคือ พีเอ็มที่สองลูก
แม่หนูบอกแล้วว่าเปิ้ลกับมุก
ที่ที่สามไม่บอกหรอกคือใครคะเมื่อกี้ครูจำชื่อได้อยู่ อ๋อแล้วก็ที่สี่คือพลอยใช่พลอยเพชรดาใช่ไหม อ๋อพลอย <laughs> พลอยพอดีว่ามันจะหมดเวลาแล้วลูกเดี๋ยวไม่ได้เล่นกันต่อไปพลอยเก่งมากครูเห็นชื่อพลอยเข้ามาในชาร์ตตลอดเลยเก่งมากค่ะเก่งตบมือให้ตบมือให้ตบมือให้เลยเยี่ยมขนาดแบบว่าไอ้นี่นะเก่งมากเลยลูกเด็กๆเหลือเวลาเก้านาที
ขนาดนอนนะ
ไม่ขนาดว่าแบบไม่แบบไม่ได้เข้าทุกคาบอะแต่ว่าหนูก็ยังจำศัพท์ได้บ้างก็ถือว่าเก่งมากค่ะเยี่ยมเยี่ยมตบมือให้นะคะอ่ะ
ที่เรียนวันนอนปหนึ่งช่วยได้
หนู ถือว่าที่เรียนมาพอใช้ได้เด็กๆขาเหลือเก้านาที เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นอ่ะเข้ามาแบบไม่ต้องคิดชื่อนะคะเอาชื่อตัวเองเข้ามาเลยค่ะอ่ะแป๊บนึง เข้าใหม่หมดเลย
ขอชื่อเล่นนะคะ
อ่ะชื่อเล่นได้ค่ะจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องคิดชื่อเยอะลูกอ่ะแป๊บนึงนะคะ อ่ะนี่ลูก หนึ่งแป๊บนึงอ่ะ เวลาจะทันไหม เหลือเก้านาทีค่ะเล่นได้เท่าที่ได้แล้วกันนะคะ หนูครูส่งไปสองอันไม่เป็นไรใช่ไหมส่งไปรวดเดียวสองอันเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยขอสิบคนอ่ะฟิลเองอ่ะดีมากเปิ้ลมุกพีเอ็ม รอบนี้เผยตัวไปเลยค่ะ พลอยอ่ะพลอยพลอยสู้ๆนะรอบนี้เก่งมากน้ำอ่ะเข้ามาเลยลูก แพรวา อ่ะอ่ะขอขออย่างน้อยสิบคนค่ะอีกห้าคนเข้ามาเร็ว แข่งกับเวลามากเลยเหลือแปดนาทีเองตอนนี้ เซฟค่ะเยี่ยมมากเซฟ มากกว่าสิบได้นะแป้งค่ะโอเคฟลุกค่ะเยี่ยมมาก เหลืออีก พอครบสิบปุ๊บครูเล่นเลยเนาะ ขออีกสองคนค่ะ อยากให้เล่นทุกคนแหละแต่เวลามันดูเหมือนไม่ไม่น่าพอให้รอหนูแล้วค่ะ ขอขออีกสองคนลูกเข้ามาเร็ว จะเล่นได้กี่ข้อเนี่ยแปดนาทีนะหนู เด็กๆจ๋าขออีกสองคนจ้าเร็ว เร็วเดี๋ยวเวลาหมดก่อนนะ อ่ะงั้นครูเล่นเลยแล้วกันนะคะอ่ะคนไหนที่ไม่ได้เข้ามาเล่นก็ฟังไปด้วยนะแล้วนะลูกครูจะทบทวนให้นะคะเริ่มนะคะไม่มีใครเข้ามาครูเล่นแล้วนะคะ อ่ะมา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไม่ได้เล่นนะคะ อ่ะอันจะยากขึ้นมานิดนึงแล้วนะมันเป็นประโยคมันก็จะยากนะคะ มา ปล่อยสู้ๆนะลูกอุตส่าห์วันนี้อุตส่าห์มาเล่นเกมกับครูน่ารักมาก พี่เหมาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะเริ่มค่ะ อ่ะฉันสูงกว่าเธอฉันสูงกว่าเธอนะคะต้องมี A มี B มี B แล้วก็คำว่าสูงค่ะหาดีๆลูกไม่ยากลองดูสู้ๆข้อไหนแปลว่าฉันต้องมีชั้นก่อนขึ้นต้นด้วยชั้นนะคะ ตามด้วยกว่าตามด้วยเธอตามด้วยสูงค่ะอ่าโอเคอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันสูงกว่าเธอวอปีหนีอะไรใครจำได้ไหมคะวอปีหนี
嗯，
เออเสียงเบามากเลยวออ่าใหม่อ่าใหม่ช่วยช่วยครูอ่านหน่อยลูกอ๋อครูแล้วครูรู้แล้วครูเปิดอันใหม่อันนี้เบาอ่ะใหม่แพรวาช่วยตอบหน่อยค่ะช่วยกันตอบหน่อยวอปีหนี
我比你高。
เออวอปีหนีเก้าเก่งมากค่ะต่อไปค่ะอ่ะโอ้น้ำโหน้ำที่หนึ่งเลยน้ำฟิลแพรวาเปิ้ลมุกแล้วก็พลอยเก่งมากค่ะพลอยเก่งมากอ่ะฉันหนักกว่าเธอฉันหนักกว่าเธออ่ะต้องมีชั้นก่อนมีกว่ามีหนักอ่ะดูดีๆคำว่าหนักคือคำไหนลูกคำว่าหนักคือคำไหนบอกเสียงดังไปอ่ะอ่ะลองดูดีๆลูกวอปีหนีอะไรคะฉันหนักกว่าคุณวอปีหนี
我比你重。
เออวอปีวอปีหนีจ้องจ้องนะคะจ้องก็คือหนักนั่นเองเก่งมากค่ะตอบถูกเกือบหมดนะเก่งมากๆค่ะอ่าอ๋อแพรวาพลิกขึ้นมาแล้วค่ะแพรวาฟิลน้ำเปิ้ลมุกเซฟนะคะเยี่ยมมากเก่งค่ะอ่าคุณสูงประมาณเท่าไหร่คุณสูงประมาณเท่าไหร่หนีโยอะไรนึกดีๆหนีโยขึ้นต้นด้วยคำว่าหนีโยค่ะแล้วที่เหลือคืออะไรโอเคอ่ะเหลืออีกสี่นาทีโอ้ผิดหลายคนเลยไม่เป็นไรค่ะหนีโยตัวต้องดูสูงคำว่าสูงคืออะไรคะสูง
มัน我有多重？哎，我有多高？
อุ้ย
我有多高？
อ๋อครูขอโทษของครูผิดเองขอโทษค่ะมันต้องเป็นหนีค่ะครูใส่ผิดเองขอโทษนะลูกถ้าถ้าคนไหนตอบผิดเพราะว่าครูเฉลยผิดขอโทษนะลูกหนีโยตัวเกาค่ะครูลืมมองนะเนี่ยขอโทษค่ะจริงด้วยแพรวาเยี่ยมมากค่ะแพรวาขอโทษนะอ่ะต่อไปนะคะหนีโยตัวเกาต้องเปลี่ยนเป็นหนีนะลูกแพรวาดูได้ถูกต้องค่ะโทษทีโทษทีครูก็ไม่ได้เช็คมาอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าครูพลาดเองโทษทีนะคะอ่ะทำแบบรีบๆไปหน่อยอ่ะคุณหนักประมาณเท่าไหร่หวังว่าอันนี้ครูจะไม่ผิดนะเนี่ยครูดูช้อยสิคุณหนักประมาณเท่าไหร่อ่ะอ่ะมีคำตอบค่ะมีคำตอบได้ค่ะได้หนีโยตัวอะไรคะหนีโยตัวหนีโยตัวน่าจะถูกนะคะคำนี้ โอเคหนีโยตัวอะไรคะหนีโยตัว
有多重？
หนีโยตัวจ้องหนีโยตัวจ้องประโยคเมื่อกี้ถูกแล้วต้องเปลี่ยนจากหวอเป็นหนีก็จะถูกค่ะหนีโยตัวเกานะคะหนีโยตัวเกาคุณสูงเท่าไหร่หนีโยตัวจ้องคุณหนักเท่าไหร่เก่งมากค่ะต่อไปค่ะ อ่าแพรวาพลิกขึ้นไปอีกแล้วนะคะเยี่ยมมาก ต่อไปนะคะ ฉันแก่กว่าเธออ่าลองนึกถึงคำว่า แก่คำว่าแก่คือคำไหน อ่ะลองนึกคำว่าแก่ต้องขึ้นต้นด้วยวอค่ะวอปีหนี่ อ่ะอุ้ยเหลือสองนาทีจะหมดเวลาละวอปีหนี่อะไรคะวอปีหนี่แก่กว่าแก่กว่าวอปีหนี่
大
很好我比你大我比你大โอเคเหลือกี่คำเนี่ยเหลือเหลืออีกสองนาทีอ่ะแพรวากับฟิลเซฟเอาเซฟเซฟเก่งมากเลยอ่ะขึ้นที่สามแล้วเก่งจังเลย โอ้ยเร็วฉันไม่ทันแล้วเนี่ย ฉันสูงกว่าเธอสองเซนค่ะฉันสูงกว่าเธอสองเซน ดูดีๆนะคะคำว่าเซนติเมตรคือกงอะไรนะดูดีๆนะคะวอปีหนี่ วอปีหนี่ แล้วก็สูงค่ะคำว่าสูง แล้วก็สองเซนค่ะ สองใช้คำว่าอะไรนึกดีๆ แล้วก็ดูดีๆว่ากงกงเฟินหรือกงจิน โอเคเก่งมากจะหมดเวลาละ อ่ะต่อไปค่ะวอวอวอปีหนี่เกาอะไรคะวอปี
我ขอ
หนี่เกา
เกาเหลียง 分
เหินหาวอปีหนี่เกาเหลี่ยงกงเฟินอันนี้เป็นเออก็เลยไม่ถูกครูตกหนีด้วยโอ้ ครูรีบไปหน่อยนะคะอ่ะเร็วเร็วเร็วเหลือนาทีเดียว ถ้าไม่จบเกมไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ได้หมดเวลาก็พอก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวมันไปกินข้าวคนอื่นนะคะอ่ะขอข้อสุดท้ายค่ะฉันเบากว่าเธอห้ากิโลกรัมฉันเบากว่าเธอห้ากิโลกรัม วอปีหนี่ วอปีนี้อะไรคะ หมดเวลาแล้ว
อีกแล้ว
ครูก็เร่งในเวลามันจะหมดแล้วเหลือนาทีเดียว วอปีนี่อะไรลูก
คนเลย
เบาเบาเบาไม่ใช่หนักนะเบา โอ้ยโอ้โห ไม่มีใครตอบถูกเลยเหรอทุกคนโดนยิงหมดเลยวอปีนี่อะไรลูกวอปีนี่ชิงอะไรคะ
我星
อู่
公斤
เออวอปีนี่ชิงอู่กงจินวอปีนี่ชิงอู่กงจิน อุ้ยขออีกข้อนึงแล้วกันลูกแล้วพอละข้อนี้ข้อสุดท้ายพอละค่ะแล้วก็เรียนวิชาต่อไป อุ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วอะ
ความรู้สึกวอ กงเฟิน
โอ้ยครูก็เร่งเร่งเร่งซะ โอ้ยหมดเวลาแล้วลูก
แล้ว
อ่ะครูขออีกข้อแล้วกันนะแล้วพอแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย ฉันเด็กกว่าเราชื่อวอปีอะไรคะ ขอขอดูขอดูคุณครูก่อนนะมีใครเข้ามายัง อ่ะ วอ วอปีอะไรคะเดี๋ยวข้อสุดท้ายแล้วค่ะพอแล้วค่ะวอปี อ่ะโอเค ข้อสุดท้ายค่ะ จบพอ อ่ะอ่ะโอเค ข้อนี้ถูกหมดเลยนะ ข้อไม่แก้ผิดแบบโดนยิงระนาวเลย我比老师อะไรคะ我比老师
我比老师小。
เออ很好我比老师小อ่ะที่คราวนี้อันนี้อันนี้คือสรุป <laughs> สรุปกาฟิลที่หนึ่งนะกาฟิลแพรวาเซฟน้ำปุ๊บนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูปิดเสียงก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ เด็กๆงั้นงั้นครูขอจบเพียงเท่านี้นะลูกหมดเวลาแล้วอ้าวแตงมาเดี๋ยวครูเช็คให้นะลูก โอ้ยเสียงดังมาก โอเคอ่ะเด็กๆคะงั้นก็ อ่าอันนี้อันนี้คือผลการแข่งขันนะคะดูครูแคปไว้ให้อ่ะแคปไว้ให้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็เล่นไม่จบเหลือสองเหลือสองข้อไม่เป็นไรนะคะถ้าถ้าครบเล่นครบแพรว่าจะพลิกขึ้นมาเป็นที่หนึ่งก็ได้เดี๋ยวเรื่องต่อไปค่อยเล่นเกมกันใหม่นะคะงั้นครูเราซื้อไปก่อนนะคะใจเจียนค่ะบ๊ายบายเด็กๆใจเจียน ใจเจียนกับเราซื้อหน่อยใจเจียน จ้ะไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ แป๊บนะคะแป๊บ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 